สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับเกม three piece หรือเกมภาษาไทยในชื่อของผม เมดสาวจอมซนทั้งสามอ่า เป็นเกมเก่าที่ใช้โปรแกรม Adobe Flash อ่า โดยตัวเกมจะแบ่งให้เราเลือกทั้งหมดได้เป็นคุณเอ่อเจ้านาย ได้เป็นเจ้านายโดยที่มีเมดสามคนคอยบริการเรา อ่า เล่นง่ายๆเลย ไปลงปั๊บเราสามารถเลือกสาวทั้งสามคนมาได้เลยว่าจะเอาใคร เกมจะมีสามสาว character เราเลือกหนึ่งคนแรกคือน้องสาว คนสองจอกแนวพี่สาวสายเอสส่วนคนสามจะเป็นแนวเย็นชาเงียบขรึม อ่า ตรงนี้คนแรกจะเป็นมือปากเสียบ โอเคนะ แต่น้องคนนี้จะเป็นงี้ มือตีนเสียบ โอเคนะ ส่วนน้องคนนี้จะเป็นออกแนวคุณพี่สาวใส่เอสนิดนึง อ่า character ประมาณนั้น ส่วนน้องคนนี้เป็นน้องที่ผมชอบ จะเป็นแนวมือปากเสียบเหมือนกัน จะเป็นแนวน้องเงียบขรึมน่ารักน่ารัก โอ้ใหญ่ผมชอบท่าสอง ก็จะมี
僕をこんなところに連れてきて、どうするの？
เนื้อเรื่องกับเสียงพากย์เนาะ ใครคิดว่าเกมยุคเก่าขนาดนี้
僕ね、
ถ้าใครอยากข้ามบทพูดนะเห็นค้างวะสคริปต์อะ
いろいろが当たり前すぎて。
นั่นแหละจบ
じゃあ、また、ね。
ไว้มาเล่นกันใหม่นะจ๊ะ ไม่ไม่ไม่เราเล่นกันตรงนี้แหละ
ねえ、って話してほしいんだけど。え、
นั่นแหละครับท่านผู้ชมเออนั่นแหละครับท่านผู้ชม เห็นมุมไหมครับ
や。
อ่ะ มาเริ่มขั้นตอนแรก การสัมผัส อ่า
何ですの？大体あなたはなんでいつもそうなんですの？どうせクビなんですから。嬉しい？
อ่ายินดีสิครับ
触れることができて。それとも
อืม
ここまでされて何もできないダメ男なんですの？
เฮ้ย ทำดิ เฮ้ย ดูถูกไปละไอ้หนุ่ม เฮ้ย ทำดิ จัดไปเลยพี่ ถ้าอยากรู้ว่าจับตรงไหนได้บ้าง ก็ลองเอาเมาส์ชี้ตรงนู้นนี้ตรงนี้ดู มันก็จะขึ้นเป็นรูป เอ่อ แบบเนี้ย มือเนี้ย
お兄ちゃん、早速着てみたよ。どう？かわいい？
ทีนี้เกมจะมีเมนูข้างบนข้างๆ อ่ะ จะมีปรับคุณภาพ ความคมชัดของภาพ เสียง อ่า เขียนเนาะ เมนูจะมีเรื่องเสื้อผ้า เราสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าว่าตัวละครตัวนี้จะใส่เสื้อผ้าหนึ่งชั้นหรือถอด โอเคนะ ทีนี้เห็นมือเนาะ มือสามารถเลือกลองว่าเราจับไปแล้วจะเห็นมือหรือไม่เห็นมือก็ได้ โอเคนะ ทีนี้เกมมันมีหลอดด้วย ส่วนใหญ่ตัวละครตัวที่หนึ่งกับตัวที่สามจะไม่ได้ยากมาก ไม่เหมือนกับตัวที่สองที่จะยากลำนึง เพราะงั้นมันมีสองมันจะเป็นตรงตีนเนาะ ตีนมันจะยากตรงที่ว่ามันไม่ทำให้ฝ่ายมีอารมณ์
さて
โอเคอารมณ์อ่ะ
と。
อ่า แล้วจะต้องไม่ใช้มือด้วย ต้องใช้ดีๆด้วยนะ โอเคนะ คิดง่ายดีเนาะ จงดูหลอดความสัมพันธ์ข้างๆให้ดี เพราะว่าถ้ามันเกินจนถึงขีดจำกัด มันก็จะแตกตรงนั้นเลย โอเคนะ ในท่าตัวหนึ่งอะในหนึ่งท่าบางทีจะมีสองสองอย่างในเวลาเดียวกัน โอเคนะ อย่างมือนี่จะเป็นปากกับหน้าอก ถ้าเป็น อ่าที่สองถ้าเป็น ใช้ปาก ถ้าใช้ปากก็จะมีใช้ลิ้น แล้วก็ ไปจนถึงลำคอ โอเค มันจะประมาณนั้น อ่า ผมจะกดไฟล์เกมอ่ะ ไฟล์เกมผมจะเก็บไว้ใต้ description นะ อ่า ผมจะอัปโหลดไว้เป็น Google Drive ถ้ามันไม่ได้เมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันนะ ทีนี้ อย่าลืมกดซับห้องผมด้วยแค่นั้นแหละ